สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกๆท่าน สวัสดีครับเพื่อนติดตามครับผม ตอนนี้ในช่องมานพซาวด์แอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเนาะ อ่ะมื้อนี้มาในวันที่ 20 กันยายน 2568 นะครับกับสินค้าที่เข้ามานะครับที่ผมแจ้งไว้นะครับ ระบบสายเยอะนะครับผม ระบบดอกลำโพงก็มีนะครับผมเนาะ อ่ะ ช่องทางในการติดต่อเบอร์ 0921374484 add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกเป็น Facebook ก็ได้นะครับผมFacebook เบนซ์ซาวแฟนเพจได้เลยนะครับทักเข้ามาได้ทั้ง 2 ช่องทางนะครับผมเนาะ ทางร้านไม่มีเก็บปลายทางนะครับผมเนาะเบอร์โทรก็ขึ้นให้อยู่ตามคลิปนะครับผม เบอร์โทร 0921374484 add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะสินค้าตัวไหนที่ ถูกใจรีบจับจองนะครับ สินค้าตัวไหนที่ว่าแพงเราก็ผ่านก่อนนะเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับร่วมเล่นกงเล่นเกมกันเผื่อจะได้เสื้อไปใช้งานนะครับผมเนาะ นะครับอ่ะเข้าเลยนะครับผมระบบสายนะครับผม สายนะครับผม สายที่ได้มาผมจะแยกออกแล้วก็เช็คให้แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เส้นไหนที่มัน ทำความสะอาดออกได้ดีมันก็จะสวยนะครับผมเนาะเส้นไหนที่มันติดเป็นคราบที่ พวกเทปกาวติดมันก็ไม่เท่าไหร่เนาะเราไปเก็บเอาก็ได้เนาะ สายสเตอร์นับทั้งหมดนะครับผมเช็คให้เรียบร้อยใช้งานได้เลยนะครับ สายสเตอร์ทั้งหมดลิงก์ไฟพาได้นะครับ ใช้ไมค์ได้ใช้ ต่อ EQ คอร์สอะไรได้หมดนะครับ ขึ้นชื่อสายสัญญาณนะจะเป็น ภาษาบ้านเราจะเป็นสายสเตอร์กับสาย mono นะครับ จะใช้ได้หมดเป็น อัน balance กับอันไม่ balance นะครับ ประมาณนี้มันใช้ได้กันทั้งหมดแหละ แต่ว่าสายสเตอร์จะได้เปรียบสัญญาณดีนะครับ แล้วก็ ลิงก์ได้ นะครับลิงก์ได้ทั้งไฟพาแต่ว่า mono ลิงก์ไฟพาไม่ได้นะครับ ผมเนาะประมาณนี้นะครับเนาะอ่ะ สายชุดแรกนะครับ ผม ชุดแรกเป็น 9 เมตรนะครับ ผม 9 เมตร ยาว 9 เมตรเนาะ อ่ะบางเส้นก็เป็นของลีดนะครับ ผม ลีดก็มีเยอะนะเป็นสายสเตอร์ บางเส้นก็ เป็นของ หลายรุ่นครับผม นี่นะหลายรุ่นมากเลยนะครับ ผมนี่ อ่ะ9 เมตร 1 2 3 4 5นะครับ ผม5เส้นเป็นหัว X XLR หัวท้ายนะครับ XLR หัวท้ายทุกเส้นนะครับ เช็คหัวให้เรียบร้อยนะครับ ผมเนาะ นี่9 เมตร300 130 บาทรวมส่งนะครับ9 เมตร 130 บาทต่อเส้นรวมส่งนะครับ ผมเอาใช้งานได้เลยเอาไปไม่ต้องลุ้นนะครับ ผมเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ผมเนาะ ต่อไป 10 เมตรนะครับ 10 เมตรเยอะเลยนะครับ 10 เมตร เส้นละ 150 รวมส่งนะครับ มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เยอะนะครับ ผมเลือกเอาได้เลยครับ150 รวมส่งนะครับ เป็นสายสเตอร์ทั้งหมดนะครับ ผม สายสเตอร์ทั้งหมดเนาะพวกนี้เช็คให้เรียบร้อย 15 เมตรนะครับผม 15 เมตรนะครับผมXLR หัวท้ายทั้งหมดนะครับผม XLR หัวท้ายทั้งหมดนะครับ พวกนี้นี่นะครับผมทั้งหมดเนาะ15 เมตร 250 รวมส่งนะครับ 15 เมตร 250 รวมส่ง 1 2 3 4 5 6 นะครับผมต่อเส้นนะครับผมต่อเส้นเส้นละ 250 รวมส่งเนาะ20 เมตรนะครับผม 20 เมตร 20 เมตร 350 รวมส่งนะครับ มีอยู่ 2 เส้น เส้นละ 350 รวมส่งนะครับ 20 เมตร ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสาย 5 เมตรนะครับผม XLR 1 2 3 4 5 6 นะครับ 6 เส้นที่เหลือจะเป็นแจ็คโฟนบ้างหัว XLR บ้างนะครับผมขายเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เส้นนะครับ 9 เส้นในราคา 5 เมตร 5 เมตร 9 เส้นราคา 550 บาทรวมส่งนะครับ ใช้งานได้ทุกเส้นนะครับผม เผื่อใครสนใจนะครับคุ้มแน่นอนนะครับผม นี่นะครับผมนี่ก็คุ้มแล้วนะครับ หัว XLR หัวท้าย นะครับผม ทำได้อีกหลายๆอย่างนะครับสายนะครับสายนะครับผม1ออก2นะครับ1ออก2 1ออก2เป็นสายสัญญาณ1ออก2นะครับแบบนี้แล้วก็แบบนี้เนาะมีอยู่2ชุดชุดละ250 บาทรวมส่งนะครับ รับเองให้ชุดละ200นะครับผมเนาะ ครับพวกสายนะครับถ้ารับเอง ลดได้นะครับก็ลดได้เป็นปลายนะครับผม30 บาท50 บาทประมาณนี้นะครับพวกสายลดได้นะครับผมเนาะ ผมเอาระบบสายทั้งหมดเลยนะครับผมจะได้ง่ายนะครับผม ระบบสายทั้งหมดนะครับ จะได้ง่ายเลยนะครับผม พวกนี้เป็นสาย ต่อ cross ต่อ EQ นะครับผมต่อ cross ต่อ EQ ต่ออะไรได้หมดเนาะอยู่ที่เรานะครับผมอยู่ที่เราใช้งานนะ สายนะครับพวกนี้1เมตรนะครับผม1เมตรเป็นสาย CM ทั้งหมดนะครับผมนี่ บางเส้นก็สวยไปเลยนะครับผม CM นี่ บางเส้นก็สวยอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ นะครับบางเส้นก็ มีลบบ้างนะครับผมเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผม10 เส้นนะครับ CM ตัวนี้แถม นะครับผม10 11 12 13 เส้นพวกนี้ผมแถมนะครับ แถมใช้งานได้นะครับของแถมนะ CM ทั้งหมด XLR หัวท้ายนะครับผมนี่10 เส้นนะครับนี่ CM ทั้งหมดสวยๆชุดละ950 บาทรวมส่งนะครับมีอยู่2ชุดนะครับผมเนี่ย เหมือนกันนะครับผมคะให้เหมือนกันทั้งหมดเนาะของแถมก็เหมือนกันนะครับของแถม นี่นะครับผมของแถมก็เหมือนกันนะครับใช้งานได้นะ13 เส้นชุดละ13 เส้นนะประมาณนี้950โอ้คุ้มแล้วครับถ้าสาย CM ก็คุ้มแล้วผมว่า XLR หัวท้ายด้วยคุ้มมีอยู่2ชุด นะครับ อ่ะตัวนี้ก็1เมตรนะครับผม ตัวนี้1เมตร แต่ว่ามันจะเป็นสายยี่ห้อหลายๆอย่างรวมกันนะ1 2นะครับโอ้ โคตรสวยเลยครับหัวอะไรเนี่ย นะครับผม3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เส้นนะครับ ตัวนี้12เส้น12เส้นนะครับผมอ่ะตัวนี้12เส้นยี่ห้อมันก็ค้ากันนะครับแต่ว่าหัว XLR หัวท้ายนี่เยอะ เยอะมากนะครับผมโอ้โหหัวนี้อะไรครับกินขาดเลยสวยมากอ่ะ12เส้นชุดนี้เอาไป550บาทรวมส่งนะครับผมเนาะยี่ห้อก็ค่ากันมีของ อะไรTSL บ้างนะครับผม นะครับผมเนาะอ่ะ1เมตร อ่ะตัวนี้นะครับ ตัวนี้3เมตรนะครับ3เมตร 1 2 3 4 5 6 7เส้นนะครับ3เมตร7เส้น3เมตร7เส้น400รวมส่งนะครับผมโอ้โหนะครับอ่ะ XLR หัวท้าย ใช้งานได้นะครับผมใช้งานได้ผมเช็คให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ หัวนะครับผมบางหัวก็มีโฟนนะครับ ก็มีโฟนค่ากันไปนะครับผมเลือกใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ อ่ะนะครับ ตัวนี้นะครับผมตัวนี้2เมตรนะครับ ตัวนี้2เมตรสวยๆเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เส้นนะครับ XLR ทั้งหมดเลยนะครับหัวท้าย2เมตรนะครับโอ้โหเอ้ยไม่ใช่นะครับเมตร30เส้นนะครับผมโอ้โทษทีนะครับเมตร30เส้น XLR หัวท้ายทั้งหมดนะครับผม อ่ะชุดนี้ก็เอา950รวมส่งนะครับโอ้โห นะครับถ้าเป็นสาย CM นะไม่ต่ำกว่าพันนะครับผมเนาะอันนี้จะมีของ Lead ก็มีนะครับของTSL ก็มี ของหลายโอ้เยอะแยะครับผมแต่ว่าเป็นสายสเตอร์ทั้งหมดนะครับเนี่ยสเตอร์ทั้งหมดนะครับผมเนาะ เมตร30เซนอ่ะ ตัวนี้2เมตรนะครับ2เมตร1นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เส้นนะครับ2เมตร14เส้น2เมตร14เส้นอ่ะราคาเดียวกันเลย950บาทนะครับผมโอ้โห อะไรวะนี้นะครับอ่ะนะครับผมมานะครับ XLR หัวท้าย XLR หัวท้าย XLR หัวท้ายนะครับโอ้โหเยอะเลยอ่ะเลือกใช้ครับ เลือกใช้งานนะครับผมอ่ะ เลือกใช้งานกันไปนะครับระบบสาย นะครับอ่ะตู้นะครับผม ใกล้ๆกันเลย ตู้มอนิเตอร์นะครับ PS 15 นิ้วนะครับ PS 15 นิ้ว คู่นี้นะครับเป็นของ Hammer นะครับผมน่าจะตู้แท้บริษัทเลยนะครับ Hammer นะครับดูตัวจับนะครับดูตัวจับสภาพตู้ 90% นะครับดูตัวจับสวยมากตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับผม ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับผม network เป็นของ DBK นะครับผม network เป็น DBK นะครับผมได้ทั้ง2ตู้นะครับ นี่ network DBK อ่ะ ผมไม่ถอด network ออกนะครับผมเอาไปเลยตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ พร้อม speakon ใส่แค่ดอกเนาะ คู่ละ 3,000 บาทรับเองนะครับผมค่าส่งแล้วแต่พื้นที่เนาะใบละ2สตาร์ทที่ใบละ250ขึ้นนะครับผมเนาะใบละ250ขึ้นนะครับ นี่ตัวนี้นะครับผม ของ Hammer นะตู้บริษัทแท้ ตัวนี้เป็นของ นี่นะครับผม Nexon Nexo นะครับน่าจะเป็นตู้ ผมว่าทำก็ออกมาทำดีน่าจะไม่แท้หรอกครับแต่ว่าเอาออกทำมานะ ผมว่าน่าจะเกรด AA บวกเลยแหละนะครับผมเนาะ นะครับผม โอ้โห สวย นะครับสวยจังเลยนะครับ ดูนะครับผมไม้สภาพตู้ 90% นะครับผม network ตัวนี้จะได้ไป จริงๆแล้ว network ตัวนี้ไม่ใช่ network 2ทางนะครับเป็น network 2x1 นะครับแต่ว่าลูกค้าเอามาใส่ได้เหมือนกัน เราก็ต่อแค่กลาง กลางกับแหลมเนาะ อีกกลางหนึ่งคู่เราก็เผื่อไว้นะครับนี่ ไม่ได้ใช้แต่ว่า network เป็น network 2ทางผมไม่แกะนะครับผมให้ทั้งหมดนะครับมีทั้ง2ตู้ผมให้ทั้งหมดนะครับนี่ network ตัวนี้น่าจะมี 700-800 แล้วนะครับผม network พวกบริษัทเนี่ย เพราะเขาจูนเข้ากับตู้ด้วยเนาะอ่ะตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์อ่ะราคาเดียวกันเลย คู่ละ 3,000 บาทนะครับผมเนาะคุ้มมากนะครับ network ด้วย ได้ไปทั้งหมดนะครับผม ได้ไปทั้งหมดด้วยนะครับสวยมากตู้สภาพ 90% นะครับผม ตัวนี้ด้านหลังนะครับ นี่นะครับด้านหลังตู้ สวยมีลูกยางทั้งหมดนะครับ สวยมากนะครับ สวยมากสวยมาก อ่ะไปไหนต่อดีนะครับผม อ่ะไฟนะครับผม ไฟสโตกหรือว่าไฟโมเฟ่นี่แหละนะครับอ่ะ นะครับผมขายเป็นคู่กันแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีขาวกับเหลืองนะครับผม ขายเป็นคู่กันแล้วกัน มันมีขาวกับเหลืองนะครับเพราะว่า มันต้อง ยังไงล่ะครับมันต้องไปคู่กันเพราะว่าถ้ามีแต่ขาว เราใส่แต่ขาวมันก็ไม่ค่อยสว่าง นะครับผม ภาษาบ้านเฮาก็คือว่าหมอลำหนาแหล่นะครับมันต้องมีผสมกันนํนะครับผม อ่ะให้ถึกๆเลยนะครับคู่นี้เนาะ รับเอง 2,500 นะครับผมเนาะ รับเอง 2,500 หนึ่งคู่ถ้ารวมส่ง น่าจะค่าส่ง น่าจะดวงละ100 150ประมาณนี้นะครับผมเนาะ ค่าส่งเนาะขายเป็นคู่นะครับ2,500นะครับผมถ้าแยกก็โอ้โห แยกสีขาว ถ้าแยกอ่ะแยกก็น่าจะแพงกว่านี้ แยกก็โคมละ1,500นะครับผมเนาะประมาณนี้แหละอ่ะเผื่อใครสนใจนะครับผม ไฟ ตั้งตามเสียงได้นะครับผมตามเสียงได้เนาะเป็นรหัส D 001 กับ A 001 นะครับผมเนาะรหัส ประมาณนี้นะครับเผื่อใครสนใจ อ่ะ mix นะครับผม mix Behringer นะครับ Buchla แท้นะครับ เป็น mix ติด rack นะครับผมเอฟเฟกแท้นะครับผม99โปรแกรมนะครับ เอฟเฟกแท้สภาพ 90%ขึ้นนะครับผม นี่ครับ Bose แท้นะครับเห็นไหมครับสติกเกอร์นะครับน่าจะเป็นซีรีส์ใหม่นะครับผมเพราะว่า ออกมาช่วง X32 นะครับนะพวก X32 XR นะครับต้องมีสติกเกอร์ Bose แท้ติดนะครับเนี่ย เขาเรียกว่า Bose แท้เนาะ12 ช่องนะครับผม 12 ช่องนะครับผม mono 8นะครับผมสเตอร์4นะครับผมเนาะ ตัวนี้มือหนึ่งอยู่ที่อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูเนาะ มือหนึ่งบวกลบนะครับผมอ่ะอันนี้ AI ไพศาลนะครับ อ่ะ มือหนึ่งอยู่ที่ 8,550 บาทนะครับบวกลบ 7,500อ่ะประมาณนี้บวกลบเนาะ นะครับผมเนาะ เผื่อใครสนใจนะครับ Bose แท้นะ 3,500 บาทนะครับรวมส่งนะครับผมใช้งานได้ปกติทุกช่องเนาะ นะครับผม สวยมากนะครับเอฟเฟกต์ สุดยอดนะครับผม เผื่อใครสนใจ นะครับผม อ่ะ ปลั๊กไฟนะครับผม เอาไปเสียบปลั๊กไฟของ Pro Eurotech นะครับที่มี dimmer ด้วยนะครับผม ที่มี dimmer ก็คือมีไฟนะครับ นี่สวยมากนะครับผม ที่มี dimmer มีไฟแบบนี้นะครับนี่ มีไฟออกด้วยนะครับ ป๊าบนี่นะครับนี่ นะครับผม ที่มีไฟออกด้วยนะครับนี่ dimmer นี่นะครับ ปรับได้นะครับนี่หลีได้เนาะอ่ะ1,300 บาทรวมส่งนะครับ1,300 บาทรวมส่งนะครับรับเอง1,200นะครับผมสวยๆนะครับตัวนี้ซื้อใหม่น่ามี1,600ประมาณ1,600นี่แหละ1,600 1,800อ่ะแต่ว่าสภาพมันสวยจริงนะครับสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับผม สติกเกอร์ไม่ขาดเนาะดูนะครับ สติกเกอร์อยู่นะครับผมอ่ะ ใครชอบก็จัดนะครับผมเนาะ ใครไม่ชอบก็ผ่านก่อนได้นะครับดูเข้ามาความบันเทิง กดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะ อ่ะดอกนะครับผม ดอก18นิ้วสินค้ามือหนึ่งมีดอกเดียวนะครับผมเป็นดอกโปรยูโรเทคนะครับผมไว้5นิ้วนะครับผม98 dB 1,500 วัตต์นะครับนี่ นะครับผม นะครับหนักหนัก อ่ะนะครับผมจับมือเดียวอ่ะ พิเศษนะครับผม 1,900 บาทรวมส่งนะครับ ซื้อใหม่น่าจะมีดอกละ 3,000 ขึ้นนะครับ เพราะว่าไว้ 5 นิ้วนะครับ นี่ สเปคเลยนะครับผม 1,900 บาทรวมส่ง 1,800 รับเองนะครับ มีดอกเดียวนะ ถ้ามีคู่น่าจะราคาสูงกว่านี้นะครับผมเนาะ18 นิ้วไว้ 5 นิ้วนะครับ อ่ะ 12 นิ้วนะครับผม 12 นิ้ว อ่ะ Eminence นะครับ Eminence Eminence นะครับผมแท้แน่นอนไม่ต้องพูดถึงนะครับ Made in USA ของแท้มีอยู่ 2 ดอกเดิมๆ สภาพ 90%สวยมากนะครับ สภาพ สวยมากเนาะ Eminence เนี่ยเป็นอะไรที่แพงเนาะนะครับ อาจารย์ที่เล่นก็ว่าผมก็ว่าแพงนะ ดอกละ3,200อะไรจะขนาดนั้นรหัสเดียวกันนะครับเนี่ยรหัสสินค้านะ ดูได้นะครับรหัสสินค้าตัวเดียวกันเนาะอ่ะ ผมเอาคู่นี้ 3,000นะครับ ดอกละ1,500รวมส่งอ่ะ นะครับใครว่าแพงก็ผ่านก่อนนะ12 นิ้วนะ Eminence เนาะ ดอกหนึ่งก็ดอกตกดอกละ3,200ประมาณนี้แหละนะครับ อาจารย์ นี่รหัสเดียวกันนะครับ อาจารย์นี่ดูได้เนาะรหัสสินค้าเนี่ย พวก Eminence ของแท้นี่นะครับ ผมทั้งสองตัวนะครับ ผมเนาะ อ่ะตัวนี้ E 10 12 12 200 S รุ่นเก่านะครับ เป็นตัวเก่าเนาะ เดิมๆนะครับสวยๆคู่นี้1,300 บาทนะครับ รับเองค่าส่ง150คู่หนึ่ง1,300 บาทเนาะคู่หนึ่งเดิมๆนะครับเดิมทั้งสองดอกเลย นะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ เผื่อใครสนใจเผื่อใครสนใจนะครับอ่ะต่อไปอ่ะเป็น rack ดีกว่านะครับ อ่ะ rack นะครับ ผม rack สามฝานะครับ นี่ เหมือนกับหุ่นเลยนะครับ หุ่นที่มันประกอบร่างได้นะครับ <laughs> นะครับ อ่ะนะครับ rack สามฝาประมาณ10โอ้14หรือ16 U ครับ14ประมาณ14อ่ะ14 12เนาะเพราะมันมีล้อนะครับ มันมีล้อเนาะ กางปีกออกได้นะครับโอ้โหผมว่ารถประกอบนะครับ กางปีกได้เลย rack สามฝานะครับ ผมนี่ถอดได้วางได้นะครับ นี่นะครับ ผมตัวนี้ใส่ mix ได้นะครับ ขึ้นได้ นี่นะครับขึ้นได้สบาย นะครับ ตัวนี้แถมไปให้เลยนะครับ ผมไม่เอาออกเนาะเพจแล้วก็ตัวนี้ แถมไปเลยนะครับ3,500 บาทรับเองนะครับ3,500 บาทรับเองนะครับ ผมซื้อใหม่น่าจะแพงน่าดูนะครับ มันมีโต๊ะวางให้ด้วยเนาะ นะครับเผื่อใครสนใจ อ่ะ ตัวนี้ rack สองตัวนะครับ ผม น่าจะ compact ตัวล่างนะครับ ผมขายเหมากันแล้วกันนะครับ เพราะว่า สภาพตัวล่าง ลูกยางยังไม่ติดนะครับโอ้ผมลืมติดให้นะเดี๋ยวผมติดให้เนาะผมขายสองตัวถูกๆไปเลย rack ตัวล่าง 4U ตัวบน 2U นะครับ ผมมา2,000 บาทนะครับสองตัวนี้รับเอง ตัวบนมีฝาเดียวนะครับ ตัวบนมีฝาเดียว ตัวล่างมีครบหมดนะครับผมผมให้ราคาพิเศษรับเอง 2,000 บาทนะครับ มายกไปเลยถูกมากนะครับ เดี๋ยวค่อยแยกนะครับ ไม่ได้แยกนะครับ ถ้าแยกตัวล่างน่าจะแพงกว่าเยอะนะครับ นะครับ compact นะครับผม 2,000 ค่าส่งน่าจะตกตัวละ150ถึง200ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ rack compact นะครับใครสนใจ จัดไปเลยอ่ะอีกหนึ่งตัวครับผม rack ตัวนี้สภาพสวยมาก 90%ขึ้นนะครับผม rack ตัวนี้ก็ เป็น rack ที่อยู่กับพวกจัดชุดหมู่บ้านนะครับ ตามที่ผมเห็นเนาะประมาณนี้แหละ rack ตัวนี้นะครับ แต่ว่าสวยมากนะครับผมนี่ มีช่องวาง mix สายลงไปนะครับ ผมสวยมากสวยมากนะครับ สภาพ 90%ขึ้นเลยแหละอ่ะ 1,700 บาทรับเองนะครับผม ค่าส่ง โอ้ค่าส่งเนี่ยมี 300ถึง400นะครับผมอ่ะผมเอา300ก็แล้วกันถ้ามันเกินไปเดี๋ยวผมออกให้นะครับเผื่อใครสนใจรับเองคุ้มมากนะครับผม rack ตัวนี้น่าจะประมาณ10 14 U ประมาณนี้ครับ 14 U เนาะ14 หรือ 16 นี่แหละมันใหญ่นะครับ ใส่ power NPEC 2002 น่าจะมี 4 ตัวขึ้นนะครับ แต่ว่ายกไม่ได้หรอกมันหนักนะครับ นี่เผื่อใครสนใจนะครับผมโอ้โห ไหลยาวมาอีกหนึ่งตัวนะครับ rack พร้อมฝาอีกหนึ่งตัวตัวนี้น่าจะ 14 U เหมือนกัน นะครับ ผมน่าจะลึกเนาะรายละเอียด เดี๋ยวค่อยทักเข้ามานะครับว่าลึกเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวผมวัดให้นะครับผม รายละเอียดเนาะ ตัวนี้1,500ครับผมถูกๆไปเลย พร้อมฝามีครบนะครับ ผม พร้อมฝามีครบนะครับ ผม ด้านหน้าอยู่ตรงนี้ นะครับ ผมมีครบนะครับ ผมขายังไม่ค่อยได้คัดนะครับ มีขาไม้ขาตั้งตู้มีครบหมดนะครับ เดี๋ยวค่อยรอบหน้ากำลังคัดแยกพวกสายก็คัดแยกอยู่นะครับ วัดแล้วก็คัดแยก อ่ะประมาณนี้ครับคร่าวๆถ้าสนใจสินค้าตัวไหน นะครับ ก็ยังอยู่เยอะนะครับ พวกแหลม อ๋อนี่ครับ รุ่น เบาเล่าเลย รุ่นล่าสุดเลยครับผมนี่ รุ่น Shure SM 58รุ่นฉลอง 50 ปี ใช่หรือไม่ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน แม่นครับ นี่ Shure ในตำนานเป็นรุ่น limited นะครับผมนี่อ่ะผมเห็นว่าเบิ่งเลย AI ไพศาล นะครับผมนี่ ไมค์ Shure นะครับในตำนานนี่นะครับ SM 58ผลิตครบ 50 ปี ทำตัว limiter นะครับ limited จำนวนจำกัดนะครับกับคนรักสะสมนะครับ ประมาณนี้ปกติ 5,000 บาทนะครับ ผมปกติ 5,000 บาทนะครับ อ่ะนะครับเผื่อใครสนใจนะครับนะ ตัวนี้นะครับผมแท้ นะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผม ใครอยากดูเป็น นะครับผมกะ ผมยินดีบอกนะครับ ผมใครอยากดูเป็นไมค์พวก Shure นี่แท้ก๊อปนะครับ ดูได้ดูไม่ยากหรอกนะครับ ถ้าเราเล่นนะ อ่ะผมให้ราคาเผื่อใครสนใจเนาะอ่ะผมลองเปิดราคา 2,500 บาทร่วมส่งนะครับ ผม ลองดูนะครับ ผม มือหนึ่งกะ ประมาณนี้นะครับ จิบๆเลยนะครับ ผม 5,000ปกติ5,000นะครับ จิบๆเลยนะครับ ผมเสียงก็ต้องพูดถึง เป็นสี เขาเอิ้นว่าสีหยังก่อนสีเทาแลมโบป่ะครับที่ฮิตกันอยู่ตัวนี้นะครับ ผมสวยๆเลย นี่ไม่สายด้วยนะครับ ชัวร์นะครับผมมา ชัวร์ SM58 เนาะอ่ะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ คร่าวๆอ่ะเดี๋ยวรอบหน้ามีไหมนะครับ จังว่ากันนะครับผม